อ่ะฮะ
手札から
วัตถุดิบเราพร้อมแล้วนะครับ
速攻魔法発動。
นี่
行くぞ、ブルーアイズさん体融合。
อูไอสามหัวนะครับ มาเลย
ブルーアイズアルティメットドラゴン。
Ultimate Dragon นี่ เช็ดเค มาเลยมา พอเขาเริ่มแล้วก็ตีไปเลยนะครับ
これで終わりだ。行くぞ、アル速攻魔法。
อ่าฮะเขาเก็บสามตัวนะ
進化した最強ドラゴン。
ก็เรียกสามหัวมาเลย
今こそ現手札から
แต่สามหัวครับแล้วไงครับเรามีตัวใหญ่กว่านั้น
極光魔法発動。さあ来るがいい。
ฟิวชั่น
融合召喚。
ก็ Dragon Master Knight นะครับพลัง ห้าพัน นะครับตัวใหญ่กว่าเยอะนะ ห้าพัน
バトル吹き飛ばしてくれる。攻撃、あ、いくさ、モンスバトルくらえ。
ก็ตีส่วนไปเลย เขาไข่โมงนะยอม
攻撃だ。
โอเคครับอยู่กับช่อง Alpha F Style นะครับวันนี้อยู่กับเกม Yu-Gi-Oh! Duel LINks นะครับวันนี้ deck ที่เราจะมารีวิวก็คือ deck Blue Eye นะครับ deck ลูกรัก Konami deck ประธานบริษัทไคบะเรานะครับ ก็ skill มันก็อุตส่าห์ปรับมาจนทำให้ Blue Eye มันกลับมาใน meta เล่นได้กับเขาอะโอ้โห skill แม่งก็โกงจริงๆนะครับ ก็หลักๆก็ใส่ในส่วนของธีม Blue Eye นั่นแหละแล้วก็ใส่พวกเวท แล้วก็ใส่พวกของขัดนะครับก็เล่นกับ skill Battle Chronicle นะครับไปดูที่ skill กัน ก็ skill นะครับใน duel เนี้ยคุณสามารถ normal summon หรือ set ก็คือเป็น Chronicle Magician หรือ normal monster ที่มีพลังโจมตี สองพันห้าร้อย หรือพลังป้องกันเนี่ยโดยไม่ต้องสังเวยนะ แต่คุณจะไม่สามารถอัญเชิญหรืออัญเชิญแบบพิเศษ Effect Monster ยกเว้น monster ธาตุแสง หรือธาตุมืดเผ่าจอมเวทนะครับหรือเผ่ามังกรเนี่ยก็หลักๆก็คือ skill มัน support มาให้ Black Magician กับ Blue Eye เล่นนะก็เป็นการล็อก space นะเล่นได้แค่ สองธีมนี้ แล้วก็ skill สามารถ ใช้ได้ หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn นะครับ เมื่อคุณ normal summon Chronicle พวก Chronicle เนี่ย Chronicle Successor หรือ Monster Level เจ็ด สูงกว่าเนี่ย หรือ Fusion Summon นะครับคุณสามารถ add Successor Soul ก็คือการ์ดใบนี้ได้นะครับ หรือการ์ดที่ mention ถึงพวก Blue Eye Black Magician นะครับ จาก deck ขึ้นมือได้แล้วก็ส่ง monster ที่ไม่มอนมอนเหลืองอะมอนไม่มีเอฟเฟกต์ครับที่ชื่อต่างกันที่เรา normal summon ส่งลงสุสานก็สมมุติคุณอัญเชิญ Blue Eye ไปนะครับก็จะสามารถส่ง monster non effect หรือมอนเหลืองเนี่ย ที่ชื่อต่างกันกับที่เรา normal summon นะลงสุสานก็จะส่งในส่วนของ Chaos Soldier ก็ได้นะครับไว้เตรียมฟิวชั่นต่อแล้วก็ add card Successor Soul หรือการ์ดที่ mention ถึง Blue Eye นะครับก็ อาจจะเลือกเป็น Ultimate Fusion นะไว้ฟิวชั่นต่อก็ได้ครับ หลักๆ deck บูอายก็คือถ้าเราเริ่มก่อนเนี่ย เราอาจจะ normal summon บูอายไปนะครับ แล้วก็ส่งมอน Chaos Soldier ลงสุสานครับ แล้วก็ search ในส่วนของ Successor Soul ก็ได้ไว้หมอบ แล้วก็หมอบกับดักไว้ขัดเขานะ ก็เพิ่มในส่วนของ Hand Trap ด้วย deck นี้เพราะว่ายุคนี้ ดี ดี โคมันสำคัญมากนะไว้ move สุสานเขา ถ้าเราเริ่มหลังเราจะเปิดด้วย Spirit of White เคลียร์แผงหลังเขาก่อน แล้วก็ search เป็น Ultimate Fusion นะไว้ตี โอ ที เค เขาก็ได้นะครับ deck มันหลักๆก็เล่นประมาณนี้แหละ เน้นมอนยืนตัวใหญ่ๆนะครับ ใส่ในส่วนของกีตาร์มาด้วยอ่าไว้ search Blue Eye Alternative ได้นะ ก็ช่วยเพิ่มโอกาส โอ ที เค หรือมายืนค้ำให้เราได้นะครับสำหรับ Alternative Extra Deck ก็ Neo Blue Eye Ultimate นะ Blue Eye สามหัวเราก็เป็นตัวที่ตีจบเขาได้ดีนะ แล้วก็ Dragon Master Knight นะฮะ ก็ฟิวชั่นกับ Chaos Soldier นะครับ ก็พลัง ห้าพัน โคตรใหญ่ครับตัวนี้ แล้วก็ Blue Eye Ultimate Fusion ธรรมดานะครับ ไว้เป็นค่าคอร์สให้ Neo Blue Eye Ultimate ก็ได้ ก็ Blue Eye Twin Bird Blue Eye สองหัวนะฮะตีได้สองที แล้วถ้าตีมอนเขาไม่ตาย ก็เอามอนเขา banish ทิ้งก็ได้นะ แล้วก็ในส่วนของ Exceed นะก็เวลแปดใครมีอะไรก็ใส่ตามใจชอบเลยก็ได้นะครับ แต่ตัวนี้ number หกแปด แนะนำให้ใช้นะต้องใส่เพราะว่ามันมี skill ถ้าถอดไส้เนี่ย จนถึง turn ฝ่ายตรงข้ามเนี่ย ตัวนี้มันจะไม่สามารถถูกทำลายจากการเอฟเฟกนะ แล้วฝั่งตรงข้ามก็จะไม่สามารถอัญเชิญแบบพิเศษการ์ดในสุสานได้ ก็เป็นการบล็อกหลุมเขานะครับ ใบนี้ให้เขาอัญเชิญในสุสานไม่ได้ ก็ deck หลาย deck สมัยนี้แม่นอัญเชิญจากสุสานไงถ้าเราบล็อกหลุมเขาได้ก็ทำให้เราเล่นสบายมากขึ้น ในส่วนของมอนลิงก็ใส่มาก็ได้นะไปเคลียร์แผงแผงหลังฟินิกอ่าแล้วก็ไอตัวเนี้ยชาลิตดากอนครับ ไว้ sac sac บูอายก็ได้แล้วขึ้นเป็นลิงก์แล้วก็เป็นค่า cost ให้ Successor Soul ก็ได้นะ เพราะว่า Successor Soul มันต้อง Tribute Effect Monster นะ มัน Tribute Blue Eye ไม่ได้นะ มันต้อง Tribute Effect Monster หนึ่งใบ แล้วก็จิ้มมอนเขาแล้วก็เรียกในส่วนของ Blue Eye มานะครับโอเคครับ ก็เดี๋ยวไปดู replay กันนะว่า deck Blue Eye มันจะเล่นมาประมาณไหนนะโอเคครับ มาดู replay แรกกันนะครับ ก็ได้เริ่มก่อนนะ ดู Battle Chronicle นะครับ
問答無用。
เจอในส่วนของ Galaxy Eye Photon นะ
すべての力 をかけ、この俺に挑む。デュエル。
ก็ normal summon Blue Eye ไปหนึ่งตัวเลยนะครับ ก็
霊竜。
normal summon Spirit of White มา กด skill Battle Chronicle นะครับ search การ์ดที่ mention ชื่อถึง Blue Eye นะครับ หรือ Successor Zone เนี่ย แล้วก็ทิ้ง monster non effect มอนเหลืองจาก deck ลงสุสานนะ ที่ชื่อต่างกันกับที่เรา normal summon ไป ก็ทิ้งใน Blue Eye ไป
カードをカードを伏せる。うん。
แล้วก็หมอบการ์ดนะครับ ก็หมอบสามเลยนะครับ
ターンエンド。さあ、
หลักๆเราก็จะยืนมอนนะครับ
貴様のターンだ。
แล้วก็หมอบรอขัดเขานะ ถ้าเราได้เริ่มก่อน
俺のターン、ドロー。このカードは手札のフォトンモンスター現れろ。
ฝั่งก็ เน้นลำเรียก Exceed Galaxy Eye Photon มานะครับ
ギャラクシーザンギエ
เราก็รอขัดเขาอย่างเดียว
いでよギャラリリースなしでしょう。
อ่าเขาเรียก
現れろ。
Galaxy Eye Photon มาแล้วนะครับ
この瞬間、リバースカード、
ผมเปิดในส่วนของ Successor Soul นะ
速 攻魔法発動。
ที่ Build Effect Monster หนึ่งตัว แล้วก็ส่งมอนฝ่ายตรงข้ามลงสุสาน แล้วก็สามารถเรียก Blue Eye มาได้ อ่าก็เรียก Blue Eye ไป
そこが果てなき。
魔法カード発動。
เขาก็ลำเรียกต่อนะครับ
現れろ。
この瞬間、リバースカード、
ผมเปิดในส่วนของ
速攻魔法 発動。
Ultimate Fusion ครับ ก็คือสามารถ Fusion Blue Eye จากในมือสุสานหรือบนสนามเนี่ย Fusion Blue Eye ได้นะครับ แล้วก็จะสามารถทำลายการ์ดตาม Material Blue Eye ที่อยู่บนสนามหนึ่งใบนะครับ ผมมี Blue Eye บนสนามหนึ่งใบ ก็
融合召喚。
จะได้ยิงเขาหนึ่งตัวนะครับ เรียกเป็นสองหัวมา ก็ยิงไป
闇に輝く銀河
เขาก็ยังเรียกต่อนะครับ
宇宙の騎士に宿りて降臨せよ。
ผมก็เปิดในส่วนของ ดีดตัวไปเลย ดีดเขานะเขาก็ยอม
燃え尽き。
俺の
ก็หลักๆ deck Blue Eye ถ้าเริ่มก่อนเราก็จะเล่นประมาณนี้ครับ ก็ยืนมอนหนึ่งตัวแล้วก็หมอบหมอบรอขัด ถ้าเขาไม่มีไซโคนหรืออะไรจิ้มแผงหลังเราเนี่ย เขาก็จะเล่นยากนะฝั่งนู้น ก็ไปดูอีก replay ครับ โอเคครับ มาดูอีก replay นะครับ ก็ตานี้เจอในส่วนของ Mirror Match นะ เป็น Blue Eye เหมือนกัน ก็ skill Battle Chronicle นะครับ
面白い。デュエル。いい魔法カード
เขาได้เริ่มก่อนนะครับ
リンゴマシーンごじゅうご。
เขากดในส่วนของบิงโกนะครับ
貴様が選んだカードをいちまい俺の手札に加える。
list การ์ดบลูอายมาสามใบนะแล้วก็ให้เราสุ่มเลือกขึ้นมือเขาหนึ่งใบ
魔法カード発動。
อ่าแล้วเขากดกีตาร์ทิ้งการ์ดหนึ่งใบแล้วก็
ドラゴン目覚めの戦慄。
search มังกรสองใบ search ในส่วน Alternative นะ ไว้รอโดดต่อ
俺はこのドラゴンの魂によって
เขาก็กด skill Alternative นะครับ โชว์ Blue Eye แล้วก็กระโดดมา
そこが
แล้วก็ Normal Summon Blue Eye มา อ่าเขากด skill search เวท Ultimate Fusion แล้วก็ทิ้ง
現れろ
Power Soldier
エクシーズ召喚。
แล้วก็
モンスター効果発動。
Exit Number สี่สิบหก
いでよ。
อ่ะ เขาก็กด skill ถอดไส้แล้วก็เรียกมอนมังกรจากบนมือนะครับ
ふん。カードを伏せ、ターン、俺のターン。
แล้วก็หมอบการ์ด อ่ะ เราก็เดาไว้เลยว่าหนึ่งในนี้ต้องเป็น Ultimate Fusion และอีกใบอาจจะเป็นกับดักหรือ Successor Soul ก็ได้
ドロー。魔法カードリンゴマシーンごじゅうご。
ผมกดบิงโกนะครับ search
貴様が選んだカードをいちまい俺の手札に。魔法カード発動。
search ของเล่นกัน แล้วกดกีตาร์
ドラゴン目覚めの旋律。
search Alternative มาครับ จะยิงเขา ก็กด
俺はこのドラゴンの魂によって
โชว์ Blue Eye ไป แล้วก็เรียก Alternative มา
新たなしもべを導く。現れろ、
มาเลย
ブル ーアイオルタナティブホワイトドラゴン。
Blue Eye Alternative อืม
なめるな。リバースカードオープン。
พอกดในส่วนของ Successor Soul นะครับ
速 攻魔法発動。
Tribute มอนแล้วก็จิ้ม
手札から速攻魔法発動。
Alternative เรา แต่เรากดเรากด Successor Soul ส่วนไปเหมือนกันนะครับ ก็ Tribute Alternative แล้วก็จิ้มมอนเขาไปเหมือนกัน
さあ来るがいい。
เรียกส่วนของ Chaos Soldier มา
ここが果て。
แล้วเราก็ Normal Summon Blue Eye ไปนะครับ
見よ。
Search ในส่วนของ Ultimate Fusion แล้วก็เอา
現れろ。リンク召喚。
Blue Eye Ultimate ลงสุสานครับ
モンスター効果発動。
แล้วก็ลิงก์เป็นนี่ Phoenix นะครับ ทิ้งการ์ดหนึ่งใบจิ้มเขา เขาเปิดในส่วนของ Ultimate Fusion
この瞬間リバースカードオープン。速攻魔法。
อ่าฮะเขาเก็บสามตัวนะ
進化した最強ドラゴンの
ก็เรียกสามหัวมาเลย
今こそ現手札から
แต่สามหัวครับแล้วไงครับเรามีตัวใหญ่กว่านั้น
速攻魔法発動。さあ来るがいい。融合召喚。
Fusion ก็ Dragon Master Knight นะครับ การรวมร่างระหว่าง Neo Blue Eye Ultimate กับ Chaos Soldier พลัง ห้าพัน นะครับ ตัวใหญ่กว่าเยอะนะ ห้าพัน
バトル吹き飛ばしてくれる。攻撃、いくつさ。俺ドロー、現れろ。モンスバトルくらえ。
แล้วก็ตีสวนไปเลย เขาไข่โมงนะยอม
攻撃だ。
ก็เป็นตัวที่ตัวใหญ่มากนะครับ Dragon Master Knight เนี่ย
俺の 戦
เป็นหนึ่งตัวที่ดีนะครับ ก็ไปดู replay กันครับโอเคครับมาดู replay กันนะครับ เราได้เริ่มหลัง
デュエル。
デュエル。
オルターガイストメルシ、私は
อ่า ไปเป็นออเตอร์ไกด์นะครับ
さあ私の前に開きなさい。フィールドから墓地へ送られた
เขาก็ search ของเล่นอะไรไป
オルターガイストメルシークのスキルはあなただ。私はターンエンド。
俺のターン。
อ่าเขาจบ turn นะ มีลิงก์คีโบนะ ถ้าเมื่อเราตีไปมันสามารถ tribute ทำให้มอนเราเหลือศูนย์ได้นะครับ
ドロー。魔法カードリンゴマシーンごじゅうご。
ผมใช้ skill บิงโกนะครับ
貴様が選んだカードをいちまい俺の手札に。
list การ์ดบูอายมาแล้วก็ขึ้นมือหาของเล่น
おい。
Normal Summon บูอายไปนะครับ ใน Blue Eye White Dragon ไม่ กด skill Battle Chronicle นะครับ
完膚なきまでに
search ในส่วนของ Ultimate Fusion แล้วก็เอา Chaos Soldier ลงสุสานไป
現れろリンク召喚。
แล้วก็ลิงก์ต่อเป็น Chalice Dragon นะครับ ก็ในหลุมเรามี Blue Eye กับ Chaos Soldier นะ แต่ว่าตอนนี้เรายังเล่นอะไรไม่ได้เพราะว่าวัตถุดิบเรายังไม่พอนะ Chaos Soldier มันต้องฟิวชั่นกับ Blue Eye สามหัวนะ ถึงจะเล่นได้ เรา normal summon ไปแล้ว เราก็ทำได้ไม่ได้แล้วก็หมอบไปเลยนะครับ
カードをカードを力吹き飛ばしてくれる。
แล้วก็ตีไปให้เขาใช้คีโบ
焦らないで。モンスター効果
やれ。
発動。さあ行くわよ。ドロー。カードをセット。下ごしらえはこれぐらい
行くぞ。
เขาหมอบการแล้วก็จบ
かしらね。
turn นะครับ
俺の
私はこれでターンエンドよ。
ドロー。魔法カードリンゴマシーンごじゅうご。
ผมกดบิงโกครับ search ของเล่นเหมือนเดิมหาของ
貴様が選んだカードをいちまい俺の手札に。魔法カード発動。
อ่ากดกีตาร์ครับ
ドラゴン
ทิ้งไปแล้วก็ search
目覚めの旋律。
ถมหลุมแล้วก็ search ของขึ้นมือ
俺はこのドラゴンの魂によって
ก็เรียกไปเลยนะครับ
新たなしもべを導く。現
Blue Eye Alternative
れろブルーアイズオルタナティブホワイトドラゴン。
นี่ดูแอนิเมชันกันหน่อย มังกรเท่ นี่
いでよ
แล้วก็เรียก Spirit of White ไปนะครับ
白き霊竜。
จิ้มแผงหลังเข้าไป
白き霊竜の効果。
永続トラップ発動。
เขาเปิด กับดัก Poltergeist
パーソナルスプーフィング。
อ่า
私がトラオルターガイストマルチフェ特殊召喚にせオルターガイストシル
เขาก็ได้โดดมานะครับ เขากด skill มา
オルタナティブの効果。
ผม Alternative ยิงทำลายเขาหนึ่งตัวนะครับ
オルターガイストシルクタスのモンスター効果発動。
เขาจะ
リバースカード
จิ้มเอามอนเรานะครับ
速攻魔法発動。
แต่ว่าผมเปิดในส่วนของ Successor Soul ส่วนนะครับ ทีบิวมอนตัวนั้นนะครับ หลบแล้วก็เรียกบูอายมา
おい。
ก็ Successor Soul เป็นใบที่ดีนะครับ ถ้าเราสามารถ chain สวนในจังหวะเขาได้ แล้วก็เรียกบูอายมา อ่ะฮะ
手札から
วัตถุดิบเราพร้อมแล้วนะครับ
速攻魔法発動。
เต็มที่เลย เรามีบูอายสามตัวแล้ว เราก็เรียกมาเลย นี่
行くぞ、ブルーアイズさん体融合。
บูอายสามหัวนะครับ มาเลย
ブルーアイズアルティメットドラゴン。
Ultimate Dragon นี่ มังกรสามหัวในตำนานสุดเท่ครับ เช็ดเค มาเลยมา พอเขาเริ่มเราก็ตีไปเลยนะครับ
これで終わりだ。行くぞアル
แหมเป็นท่าจบที่สวยงามนะได้เรียกสามหัว
やるわね。
ไปไปดูอีก replay ครับ ครับมาดู replay กันครับ ได้เริ่มก่อนนะ เจอเป็นยูกิ
完膚なき
ก็ skill Battle Chronicle เหมือนกันนะครับ
勝者
さあ
デュエル。
行くぞ。
อ่าผมก็โชว์
俺はこの
Blue Eye ครับ อัญเชิญ Alternative จากมือ แล้วก็
おい。
normal summon Blue Eye ไปนะครับ กด skill Battle Chronicle นะครับ Search Ultimate Fusion โม Chaos Soldier
ターンエンド。
แล้วก็หมอบสองครับ
さあ、
หมอบเป็น Successor Soul กับ
貴様のタ ーンだ。
Ultimate Fusion นะ ไว้ขัดเขาหรือ Fusion ขัดเขาใน turn เขาก็ได้
俺のターンだ。カーよし、
อ่า
モンモンスター効果発動。
อีกฝั่งเป็น Blue Eye ยูกิมึงไม่เล่น Black Magician มาเล่น Blue Eye แล้ว ก็ Skill Spirit ออกไปครับ ก็เมื่อลงมามันจะยิงแผงหลังได้ แต่เราเปิดส่วนนะครับ
この瞬間、
Successor Soul
リバースカードオープン。
Tribute มอนตัวหนึ่งนะครับ
速攻魔法。
แล้วก็จิ้มมอนเขา
モンスター効果発動。
แต่เขา Spirit เอาไว้ skill Tribute มันสวนนะ แล้วก็เรียก
行くぞ、
Blue Eye จากบนมือ
モンスターを特殊召喚。
ทำให้ Successor Soul เราไม่เกิดผลนะ
行くぜ。
เขาก็กด skill เหมือนกัน Search Successor Soul มาโม Chaos Soldier
そこだ、モンスターを特殊召喚。バ トル行くぜ、
อ่าเขาลิงก์ขึ้นเป็น Solid Dragon นะ อ่า skill มันสามารถ
モンスター効果発動。
Battle มันสามารถทำลายมอนเราได้
ターンエンドだ。
อ่า
俺のターン。
เขาก็หมอบไว้ใบหนึ่งนะ ก็น่าจะเป็นใบ Successor Soul ที่เขา search ไว้แล้ว
ドロー。魔法カード発動。
อ่าเราได้กีตาร์ครับ แล้วก็ทิ้งเลย
ドラゴン目覚めの戦慄。
หา Alternative ก็เรียก Alternative ไปก่อนนะครับ
俺はこのドラ
ไปทำลายเขาก่อน
オルタナティブの効果を使い、
ยิงครับยิงทำลายเลย
待っていたぞ。
貴様のモンスターを破壊。
リバースカードだ。
อ่า
リバースカード。
เขาเปิด
速攻魔法
速 攻魔法
Successor Soul แล้ว
発動。
発動。
Tribute จะยิง Alternative เราแต่ผมเปิด Ultimate Fusion นะครับ จะ Fusion เก็บ Alternative เพื่อไม่ให้ Successor Soul มันเกิดผล
それは読んでいたぜ。
อ่า แต่เขาปา ดี ดีดีโคมานะครับ
モンスター効果発動。
จะขัดเราไม่ให้เราฟิวชั่น
そこだ、モンスター効果発動。
แต่ขัดไปก็เท่านั้นนะ เพราะว่า Ultimate Fusion เนี่ยมันสามารถฟิวชั่นจากบนมือสุสานบนสนามได้นะ ผมก็มี Blue Eye พร้อมไว้หมดละ เขาใช้อีกา move ไปก็เท่านั้นนะ
進化した最強ドラゴンの姿、その目に焼き付けるがいい。融合召喚。
เพราะเราเรียกตัวใหญ่มาเลย มันมีโอ Blue Eye Ultimate นะครับ
今こそ現れよ、ネオブルーアイズアルティメットドラゴン。
ตัวใหญ่มาก สี่พันห้าร้อย สามหัว ก็ชัวร์นะ search ของมา แล้วก็เรียก Blue Eye
そこがバトル、
ชัวร์ก็ตีปิดไปเลยครับ
これで終わりだ。
ไม่
消え失せろ。
ก็ประมาณนี้นะสำหรับการเล่น deck Blue Eye โอเคครับ มาดูที่ decklist นะครับ ก็ Skill Battle Chronicle ก็ไปทำ quest ปลดล็อกนะ ตาม Lifetime Mission อ่า Blue Eye Alternative สองใบนะครับ ก็ไปทำกิจกรรม Lifetime Mission ก็ได้นะครับ หรือเล่นในส่วนของ Bingo ก็มันมีในส่วนของแจกอีเวนต์แต่นี้มันผ่านไปละ ดี ดี โคสองใบนะครับ เป็นใบขัดของสามัญที่ค่อนข้างดีนะสำหรับ Duel Link มี สาม ใส่ สาม ไปเลย Spirit of White สาม ใบ ควรใส่ สาม นะ ไว้ยิงแผงหลังค่อนข้างดี เป็นตัวเปิด ก็ไปเปิดบล็อกตามนี้เลยนะครับ หรือจะเล่นกิจกรรมเชิญเพื่อนมาเล่นก็ได้นะครับ ให้เพื่อนใส่โค้ดเรา เราก็จะได้เป็นตัว Structure Deck มา ข้างในก็จะมีเป็นตัว Spirit of White Chaos Soldier นะ มันมีกิจกรรมแจกนะครับ แล้วก็ Blue Eye ใส่ สาม ใบครับ ใครมี art อะไรก็ใส่ตามใจชอบเลยนะ ใครมี art ไหน แล้วก็ Successor Soul นะครับ ไปเปิดบล็อกนี้เลย ก็ขั้นต่ำมี หนึ่ง ใบนะครับ ถ้าจะเล่น skill นี้ให้ดีก็มี สอง ใบก็โอเค แล้วก็ Ultimate Fusion ครับ การ์ด Fusion Blue Eye ไปเปิดนี่เลย Magician Chronicle ใส่ สอง นะครับ กีตาร์ครับ ใส่ สาม ไว้ search เล่น Alternative ไปอัพเวลตัวละครไคบะนะครับ แล้วก็ดีทำแคมเปญก็ได้ เชิญเพื่อนมาเล่น บิงโกนะครับ ไว้ search ของเล่น ก็ไปเปิดตามนี้เลย กับดักนะ Crackdown ใส่มาใบหนึ่ง deck นี้ Blue Eye ให้ดีคนใส่สามเลยดีนะ เพราะว่ามันสามารถขโมยมอนเขามา มันจะเล่น combo ในส่วนของ Successor Soul เขานะ ก็เปิดขโมยมอนเขามานะ แล้วก็เปิด Successor Soul Tribute มอนเขาแล้วก็เรียก Blue Eye แต่ผมมีใบเดียวไง ก็ใส่ใบเดียวไปเลยใส่ดีตัวมาแทน แล้วก็มีในส่วนของ Trap Hole นะครับ ทำลายการ์ดสองใบ ก็ไว้ขัดแบบจุกๆ Extra Deck นะครับ Neo Blue Eye Ultimate นะครับ ไปอัพเวลไคบะนะครับ Dragon Master Knight ไป craft จาก Trader Blue Eye Ultimate Dragon ไปเปิดตามบล็อกนี้เลย Blue Eye Twin Bird Blue Eye สองหัว ก็ไปเปิดตามนี้นะครับ ก็ Exceed Rank แปดนะ ก็ใส่ตามใจชอบนะตามสถานการณ์ใครมีอะไรก็ใส่ตามที่ตัวเองมีนะครับ ที่ผมใส่ในส่วนของนี่ไปเปิดตามบล็อกนี้เลย อันนี้นะครับ number หกแปด ควรใส่นะครับ deck นี้ต้องใส่เพราะว่าเอาไว้บล็อกหลุมเขาค่อนข้างดี ก็ไปเปิดตามนี้ ก็มอนลิงนาวฟินิกไปเคลียร์แผงหลัง ไปเปิดตามนี้เลย ก็ชาลิตดากอน ไปเปิดตามนี้นะครับ ก็ list คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ก็ค่อนข้างหาง่ายนะ หลักๆมันแค่เรามีในส่วนของ Blue Eye อยู่แล้ว Alternative อะไรมันเล่นแจกหาได้อยู่แล้ว เราแค่ต้องไปหาพวก Hand Trap หรือกับดักมาเพิ่มแค่นั้นเอง แล้วเพิ่มหาพวกมอน Exceed เนี่ย มันก็จัดได้ละ deck Blue Eye ก็เป็น deck เริ่มต้นที่ดีนะสำหรับเกม Duel Link อาจจะต้องลงทุนซื้อนิดซื้อหน่อยนะ แต่ว่ามันค่อนข้างโอเคเลย มันไม่ได้แพงถ้าเทียบกับ ที จี ที่ผมเคยรีวิวไปเนี่ยบล็อกมันกระจายของมันกระจายกว่าเยอะนะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับ decklist โอเคครับ ก็จบกันไปนะครับสำหรับการรีวิว deck บลูอายนะครับ ก็เป็น deck เริ่มต้นสำหรับผู้เล่นใหม่ค่อนข้างดีนะครับ หลักๆการ์ดธีมบลูอายเนี่ยมันทำ quest มันหาของได้อยู่แล้วครับ เราก็ไปหาพวกของขัด hand trap แค่นั้นเอง แล้วก็เป็น deck ที่เก่งด้วย เล่นไต่ rank plat plat rank legend ได้ชิวๆเลยนะครับ แต่ถ้าไป King of Game นี่อาจจะต้องพยายามหน่อยเพราะว่าบลูอายมันจัดง่ายคนมันก็เล่นกันเยอะนะ แล้วก็มันอาจจะเจอในส่วนหยิบ deck anti meta มาขัดเรา ก็ประมาณนี้นะสำหรับการรีวิว ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะ ใครสอบถามอะไรคอมเมนต์ไว้ได้นะ ผมจะมาตอบทุกคอมเมนต์สำหรับวันนี้ขอบคุณครับผม